สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ใต้ต้นมะกรูดแอนต้นหยังเนาะ
ต้นมะปรางค่ะ
ต้นมะปรางค่ะ โอ้โห เตรียมนะคะ ว้าว นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับแมงอีนูน มาค่ะ พี่น้องมาเก็บแมงอีนูน เก็บให้ทันนะคะ โอ้ เปิดพิสดารค่ะ ของสดๆ ใหม่ๆ อย่าจกด่ากันนะคะ
So break my heart, make it quick. Tell me I'm crazy, but didn't you want this too? Play with my mind when you know what you should do. I'm rereading the signs and I think that it's time that you say it with your chest. All I get is your voicemail telling me I should get real. It's all for the best. So break my heart, make it quick. I can't cry if I see it coming my way. So break my heart, make it quick. Not knowing it is gonna keep me awake. So break my heart. You had me right in the palm
โอ้ ไม่ได้เลย
อ่ะ มา ยกค่ะ ยกค่ะ มันอยู่ไกล
ไกลแสนไกล
นะคะ ภัตตาคารบ้านทุ่งของเรานะคะ เราก็จะว้าวุ่นวุ่นวายกันนะคะ ตื่นเต้น โอ้โห นู่นค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ท่านผู้ชมดูค่ะ ยอดใบ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ กำปำนะคะ ภาษาเรากำปำนะคะ กำปำแปลว่าอะไรคะ เยอะแยะมากมาย
<laughs>
แซ่บค่ะ แซ่บ เอาไปให้มันกินกับมันหัวแล้ว แมน มันกำปำ เหยียบ เหยียบเลย ล้างให้นะ เอาไป เอาไป
อันนี้ถูกเลยนะ ถูกเลยนะ ไม่กินเลย
มันกำปำมากเลยค่ะพี่น้องคะ ว้าว นี่คือคนเขย่าค่ะ มากมายก่ายกองวุ่นวาย คืออะไรคะ คืออะไรคะ มากมาย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
บ่เห็นหุง คำว่าบ่เห็นหุงค่ะ เมาแมงจีนูนค่ะตอนนี้ค่ะ ม่วนเนาะ แมน เอาไว้ค่ะยาง โอ้ my god มาค่ะ เขย่าเลยค่ะ ค่ะ มาคุณครู โอ้โห กำปำค่ะ คืออะไรไม่รู้ ว้าว ใส่ไม่พอนะคะ เข้าห้อง เข้าหม้อเลยค่ะ มันกำปะปั่นเลยนะคะ
เดี๋ยวหนูช่วยเก็บ
ค่ะ
ค่อยๆเก็บ
ใบกันเสียวซอยเบิดใบ
อันนี้ต้นไม้เอากันลูก
มันกำปั๊มค่ะ มันกำปั๊มค่ะพี่น้อง ไม่รู้จะพูดสาธยายยังคำศัพท์ยังไงนะคะ มันอื้อยื้ออะยะ
เดี๋ยวหนูช่วยเก็บ
เออค่ะ
ต้นไม้ก็มีเต็มเลยอ่ะ
โอ้ นี่ยังไม่ได้เสี้ยวเลยนะคะ แค่วินาทีเดียว ครึ่งหม้อแล้วค่ะ
มัด มัดดูบนต้นไม้ก่อน
บาด อุนซา อุนซา ตัว สะออน ภาษาอีสานวรรณคำสะออน แมงจีนูน
ก็อยากมาเก็บนะ
เดี๋ยวมาเด้อพี่น้องเลย อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดปักตะไคร้ กดซับ กดแชร์ กดติดตาม กดเลิฟๆ ให้พวกเราด้วยนะคะ จะติดตามตอนต่อไปว่าเราจะเอาแมงอีนูนไปทำอะไรนะคะ สารพัดอาหารบ้านทุ่ง โปรตีนล้วนๆ นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เต็มหม้ออันครูมัดเลยว่ะ ครูมัดเต็มหม้อ ครูมัด